เอาเลยครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ได้อยู่ในเกม Ninja Rebirth กันอีกแล้วนะครับผมและพบกับผมแมวเป้าอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ย หลังจากที่ผมหายไปเป็นสัปดาห์นะครับผมวันนี้ผมก็จะกลับมารีวิวตัวละครอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยตัวละครที่ผมจะมารีวิวก็คือเจ้า เทนเทนนั่นเองนะครับผมเป็นตัวที่เชื่อว่าต้นเกมทุกคนมีแน่นอนนะเพราะว่าเกมแจกนะตัวนี้แต่ว่าไม่น่าจะมีคนเล่นนะครับผม แต่ว่าผมก็ปั้นมาเพื่อรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมเอาเลยเรามาดู skill กันเลยนะครับผมตอนนี้ก็อัพถึงกรอบม่วงแล้วนะครับผม skill ปลดล็อก4 skill แล้วเนาะเลเวลก็52ตันของ skill หมดแล้วนะครับผม ดู skill แรกกันเลยดีกว่านะผมดาวกระจายคางูระนะครับผม ก็เป็นการปล่อยดาวกระจายนะครับผม สร้างความเสียหายนะครับผมใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับผมก็คือเป็น skill โจมตีหมู่นั่นเองนะครับผมสำหรับ ulti เนาะส่วน skill ที่2ตีปลิดชีพนะครับผมก็ เป็นการโยนค้อนนะครับผมใส่ศัตรูนะครับผม สร้างความเสียหายนะผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมึนงงด้วยนะครับผมเวลา3วิเนาะก็ เหมือนเป็น skill ทำ damage แล้วก็ช่วย stun นะครับผมส่วน skill ที่3นะครับผมก็คือดาวกระจายภูมะนะครับผมโอ้ชื่ออย่างเฟี้ยว ก็คือเป็นการสุ่มนะครับผมปาดาวกระจาย ใส่ศัตรู2คนนะผมสร้างความเสียหายเนาะก็เป็น skill โจมตีนะครับผมโดนศัตรู2คนนั่นเองนะครับผมส่วน skill สุดท้ายก็คือม้วนอาวุธนะครับผมม้วนอาวุธลับนะครับผมโคนเงานะ ชำนาญการใช้อาวุธนะครับผมเปิดอาวุธแล้ว จะทำลายสูงกว่าเดิมนะครับผมก็คือเป็นการ เป็น skill เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมก็แสดงว่า skill ที่4เนี่ยเป็น skill ติดตัวนะครับผม ก็คือเพิ่มพลังโจมตีกับเจ้าเทนเทนนะครับผมอะไรเดี๋ยวเราไปดูใน สนามต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับผม นี่ละกัน36ไปเลย ตีธรรมดาครับ skill ที่3หน้านี้ปาดาวกระจายโดน2ตัวเห็นไหม อันนี้ skill ที่2นะครับผมลูกตุ้ม เป้ง โอ้อันนี้ตายเลย เดี๋ยวเราดูใหม่นะที่จริงลูกตุ้มเนี่ยมันจะ stun นะผมแต่เมื่อกี้มันตายไวไปหน่อย skill ที่3ดาวกระจายเฮ้อโอ้4,000เลยครับติดชี้ มาแล้วครับมอนทัพพี skill ที่2นี่เป็นไงติด stun นะครับผม skill ที่ช่วย stun นั่นเอง ulti โอ้โห สร้าง damage ทั้งหมดใส่ศัตรูนะครับผม โอเค ก็ สำหรับเจ้าเทนเทนนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ถือว่าอัพมาขำๆรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วอะ ตัวเนี้ยไม่น่าจะมีคนเล่นเลยผมว่าเพราะว่า skill เอาตรงๆก็คือดูธรรมดามากเลยนะครับผม skill เนี่ย สร้าง damage แล้วก็มี skill stun ได้แค่1 skill นะครับผมแล้วก็ผมว่าใช้ skill ค่อนข้างที่จะช้าด้วยนะสำหรับเจ้าเทนเทนนะครับผม ก็คือ skill ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับผมปกติตัวนี้ถือว่าธรรมดานะครับผมแต่ว่า อัพร่างแล้วเนี่ยจะเก่งยังไงก็เดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันนะครับผมก็ยังไม่ได้อัพอะไรมากเนาะรีวิวตัวไปเรื่อยๆนะครับผม ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมก็มีอะไรคอมเมนต์หรือว่าอยากให้ผม รีวิวตัวอะไรถ้าผมมีเดี๋ยวผมจะมาทำให้หรือว่าอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมถ้าว่างก็จะเล่นให้ดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ